หลวงป้อครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาคอนเฟิร์มคลิปตามสัญญาครับ ที่ได้คุยกันตอนกินข้าวครับ แล้วที่ผมมาคอนเฟิร์มช้าเพราะว่าเมื่อกี้ผมถอนฟันให้ตัวเองอยู่ครับ เอามือแงะๆออกเอาครับ ผมก็เลยมาคอนเฟิร์มจ้านิดหน่อยครับ กะสามทุ่มกว่าเลยอะครับ แล้วก็ลำโพงคันเบ็ดแล้วก็หูฟังบลูทูธของปีตังหั้นเดี๋ยว ถ้าปีตังมาแล้ว จะให้ลุงน้อย เอาไปให้แทนนะครับ แล้วก็ผมก็จะรีบเข้านอนแล้วครับ เพราะว่ามันก็เป็นสามเป็นเวลานอนหลับของเด็กแล้วครับ อันจะบ่มีผมกะบ่มีอะหยังจะอู้นอกจากนี้แล้วอะครับ กะ ขอขอบคุณสำหรับคันเบ็ดนะครับ ขอบคุณครับ